ให้กับทาง คณะให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าดำเนินการอย่างไรนะครับ
หัวหน้าคณะยังมาไม่ถึงเพิ่งออกจากก่อนว่าช้างขึ้นรถอย่าเพิ่งเอาหันช้างขึ้นรถโยมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอเบรกก่อนเบรกก่อน
อย่าทำอย่าทำ
เบรกก่อน เบรกก่อนเบรกก่อนตัวอย่างไม่ดีเลย ตัวอย่างที่ไม่ดีเลย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกหลาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
อ่าก็กินไปเป็นไรหรอกเดี๋ยวให้เขามาแล้วก็
นะครับสำหรับกิจกรรมที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านะครับเป็น
เปลี่ยนข้าว สักหน่อยหนึ่ง ตัวไหนช้างไหนที่มันเข้าฝูงมาได้ก็เอาไว้ข้างนอกแล้วก็
กิจกรรมที่วัดป่าอาเจียงนะครับ
เอาหญ้าเอาไปให้ข้างนอกก็ได้
โดยท่านดรศิรัตน์ โรจนะพฤกษ์นะครับ ประธาน เจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคอมลิงก์จำกัด แล้วก็ดรนิวัฒน์แจ้งอริยวงศ์และคณะ ท่านมีความเมตตาเลี้ยงอาหารช้างนะครับที่หมู่บ้านช้างวัดป่าอาเจียงแห่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทางคณะเองกำลังเดินทางมาถึงนะครับ นะช้างนะครับหลังจากที่รอ เป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับก็ได้โอกาสที่ช้าง ทุกเชือก
ก็ย้ายอาหารให้มันกว้างวงกว้าง
นะครับ เกือบประมาณเกือบร้อยเชือกนะครับก็เดินทาง
ช้างไหนมีงาก็หอบออกข้างนอกข้างนอกก็ได้
มาร่วมกิจกรรมพร้อมกับ
ช้างไหนมีงานะหอบไปงาหอบเลย
กินอาหารในครั้งนี้นะครับ
หอบไปข้างนอก ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกินแน่นกันหรอก ช้างไหนมีงาก็หอบช้างก็ยืนรอแต่เช้าก็เลย ก็ให้กินไปก่อนส่วนหนึ่ง เราก็หิว ก็กินเยอะแต่เราไม่ไหว
นะครับเป็นการเลี้ยงอาหารช้างจาก
เช้าก็
ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ
ไม่เอาหญ้าทั้งกองหญ้าจำนวนมาก
ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ที่เราซื้อเอาไว้นั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็เหลือเราก็ เราก็ออกไป เดี๋ยวคณะมาถึงแล้ว
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ช้างทุกเชือก
มีนา
ได้รับความเมตตานะครับจากผู้ใจบุญ นะฮะเศรษฐีใจบุญเดินทางมาจากกรุงเทพ
ไม่สามารถจะกินหญ้าได้
นำอาหารมาเลี้ยงช้างที่หมู่บ้านช้าง จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ไม่ว่าช้างที่อยู่ในโครงการหรือช้างที่ตกงานจาก
ก็ยัง
วิกฤตโควิดนะครับวันนี้ก็มา
หญ้าที่จะไว้ได้
มากัน ทุกเชือกมาทั่วหน้านะครับ
สำหรับ วันนี้น่ารักมาก
อิ่มหนำสำราญกัน นะครับวันนี้รับรองว่าอาหารเพียงพอนะครับ ที่จะให้ ช้างทุกเชือกได้มากินกัน
เราไม่ใช่ครับ แต่จะทันจะทันลบนะครับจะทันลบ วันกุย
อุ๊ยตรงนี้สวยอ่ะ อ่า กำลังได้
ตอนนี้พลายมงคลนะครับกำลังเป็นดารา
กำลังได้ที่แสงกำลังได้ค่ะตรงนี้
ให้คณะที่มานะครับ
ถอดแมสก็ได้ค่ะ
ได้ท่องเที่ยวกันได้ถ่ายรูปกันครับ
อ่า
นะครับตอนนี้ทางคณะก็เดินทางมาถึงแล้วบางส่วนนะครับ
ตอนนี้นะคะนัก ทีมงานนะคะคณะผู้ใจบุญนะคะที่มาบริจาคอาหารช้างนะคะ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ช้างทุกเชือก มีความสุขนะฮะได้ทานได้กินอาหารกันอิ่มหนำสำราญนะครับ จากเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับที่เดินทางมา เลี้ยงอาหารช้างที่วัดป่าอาเจียงของเรานะครับ ฮะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องกวน
เรื่องไหนรู้ว่ามอบพวงมาลัยได้ แต่ก็ไม่บอกว่าตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นนะ ก็ให้เข้าใจเองเจ้าของเรามั่นใจว่า ให้กับมอบ
ผมอะไรจริง
ดรสิริพัฒน์โรจนพฤกษ์ ประธานบริหารบริษัทคอมลิงจำกัด ดรนิวัฒน์ แจ้งอริยวงศ์นะครับคณะด้วยความยินดียิ่งครับรับมาลัย มาเยี่ยมเยียนนะครับต่อไป ตัวแทนนะครับได้ มามอบพวงมาลัยนะครับ ขอบพระ
ณขณะนี้นะครับท่านประธานใหญ่นะครับท่านก็เดินทางมา ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี้ท่านกำลัง พูดคุยกับหลวงพ่อพระครูสมุหารปัญญาธโร
มามาจะเห็นยาด้วยมาเอาช้างช้างมานี่ช้าง
ช้างเลี้ยงนะครับของชุมชนนะครับ บางช้างก็ประสบปัญหาในเรื่อง